บทที่หกสิบหกแม่ลูกดกหวังชินอหน้าซีดเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค้ารำออกมาเสียงดังเฉินห้าวคิดว่าเขาจะพุ่งเข้ามาก็เลยตั้งท่าป้องกันรออยู่กับที่แต่ใครจะไปคิดว่าหวังชินอนั้นยืนอยู่กับที่แล้วโค้งตัวเก้าสิบองศาพร้อมกับตะโกนเสียงดังว่าลูกพี่ครับผมผิดไปแล้วครับเป็นคนที่รัฐฐานการดีนี่หวังชินอไม่ได้เลือกลงมือต่อสู้แต่กลับเลือกที่จะยอมรับผิดในทันทีเฉินห้าวเองก็ถูกท่าทางนี้ของหวังชินอจี้จนหัวเราะแล้วถามเขาว่าแกผิดอะไรบ้างผิดหมดเลยครับไม่ควรไปหาเรื่องลูกพี่ครับหวังชินอทิ้งความอายไปจนหมดตอบคำถามด้วยความอ่อนน้อมโอเคงั้นก็ก้มหัวขอโทษอีกสองครั้งแล้วฉันจะปล่อยแกไปเฉินห้าวพูดเพราะงั้นแล้วหวังชินอจึงก้มหัวขอโทษอีกสองครั้งถือซะว่าเป็นการขอโทษ ถึงแม้ว่าพวกหวังชินอจะหาเรื่องเขาก็จริงแต่เฉินห้าวเป็นคนที่อยู่ในขอบเขตเพราะงั้นเขาก็ไม่ตีให้พวกมันพิการจริงๆหรอกยังไงซะก็ขอโทษแล้วเพราะงั้นก็ช่างมันเถอะเฉินห้าวจัดระเบียบเสื้อผ้าตัวเองแล้วก็เดินออกไปที่ประตูแต่กลับถูกคนเฝ้าประตูขวางไว้หวังชินอรีบเดินมาแล้วเป็นคนเปิดประตูให้เขาเองเฉินห้าวถึงได้สามารถออกมาได้แต่ก่อนที่เฉินห้าวจะจากมาเฉินห้าวได้เตือนหวังชินอไว้ว่าอย่ามาหาเรื่องฉันอีกฉันเป็นบุคคลที่พวกแกไม่คอวรมามีปัญหาด้วย จากนั้นเขาก็ขับมิลิทารีฮัมเมอร์ของเขาออกมามีแต่หวังเป็นที่หน้าตามืดมนวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อับอายที่สุดผู้ครองเมืองไปเหอกลับถูกคนที่ไม่มีแม้แต่ชื่อเสียงอะไรมาทำลายจนเละเทะต่อไปคงไม่สามารถอยู่ในสังคมได้แล้ว พวกลูกน้องข้างหลังเขาที่กว่าจะพยายามลุกขึ้นมาได้ถามเขาอย่างน่าเวทนาพี่ชินอจะปล่อยไปง่ายๆอย่างนี้เลยหรอครับแน่นอนว่าไม่ง่ายอย่างนี้แน่เรื่องนี้ต้องไปหาพี่ใหญ่มู่แล้วหวังชินอพูดอย่างเกรี้ยวกราดการต่อสู้ของเฉินห้าวที่สถานบันเทิงเมื่อกี้นั้นถึงแม้ว่าจะชนะแต่ร่างกายก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยและใช้แรงมากเกินไปทำให้กล้ามเนื้อฉีกเขาจึงไปคลินิกแพทย์แผนจีนของลุงหูเพื่อให้แพทย์แผนจีนของคลินิกรักษาและทำแผลให้เขา หลังจากที่ได้รับการนวดกดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดก็ไม่ค่อยเจ็บปวดแล้วและคุณหมอยังจ่ายยาทาสำหรับบรรเทาอาการปวดให้กับเขาด้วย เฉินห้าวยังอยากเข้าไปหาลุงหูเพื่อถามเกี่ยวกับการกลั่นยาเสริมความแข็งแรงของร่างกายตัวใหม่ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วแต่ว่าลุงหูไม่อยู่ออกไปทำการตรวจรักษานอกสถานที่เฉินห้าวจึงทำได้เพียงแค่เปลี่ยนเป็นการมาในวันอื่นแทน ระหว่างทางกลับบ้านเฉินห้าวยังคิดอยู่ว่าก็เป็นคนแก่เหมือนเหมือนกันแต่ทำไมลุงหูกับเจิ้งเจี้ยนกัวถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้นะ ลุงหูช่วยรักษาคนอื่นและยังช่วยเขากลั่นยาแต่เจิ้งเจี้ยนคิ้วนั้นแก่แล้วไม่ยอมแก่ยังจะอวดเบ่งอีกสมควรแล้วที่ถูกเขาสั่งสอนในช่วงบ่ายเฉินห้าวพักผ่อนอยู่ที่บ้านทันใดนั้นก็มีสายของสาวสวยโจซีถงโทรเข้าคนสวยโจวิกตอเรียซีเครตใส่สบายดีไหมจะเอาคอลเลคชันใหม่ไหมเฉินห้าวรับสายปั๊บก็พูดจากวนเลยฉันไม่โทรมาเพราะเรื่องเสื้อผ้านำเสียงของโจซีถงจริงจังนายไปหาเรื่องเจิ้งเจี้ยนกัวและหวังชินอมาใช่ไหมทำไมพวกมันมาหาเรื่องเธอหรอเฉินห้าวหน้านิ่งขรึมพวกมันมาหาเรื่องตัวเขาเองก็ว่าไปแต่ถ้ากล้าไปหาเรื่องโจซีถงละก็เฉินห้าวไม่ปล่อยพวกมันไว้แน่พวกมันไม่ได้มาหาเรื่องฉันและพวกมันก็ไม่กล้าแต่ว่าการที่นายไปมีปัญหากับพวกเขานี่เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเอาซะเลยโจซือกงกำลังกังวลแทนเฉิน ห้าวเฉินห้าวพูดก่อนอื่นเลยฉันขอชี้แจงก่อนนะว่าฉันไม่ได้เป็นคนหาเรื่องพวกมันแต่พวกมันต่างหากที่มาหาเรื่องฉันหรือว่าพวกมันจะมาตบฉันแล้วฉันยังต้องยื่นหน้าให้พวกมันงั้นหรอมีปัญหากับเขาสองคนนั้นไม่ท่าไหร่แต่ตอนนี้มันลามไปถึงมูต้าเหวยแล้วตอนนี้เขาต้องการเจอนายโจซีกงพูดถึงนี่นำเสียงก็วิตกกังวลขึ้นทำไมมันเหมือนกับรังแตนแบบนี้เนี่ยตีพวกเล็กไปก็มีพวกใหญ่มาอีกแล้วเฉินห้าวถามอย่างแปลกใจ จริงๆแล้วเรื่องนี้ต้นเหตุก็เกิดจากเจิ้งตงเป็นคนก่อทั้งนั้น หลังจากสั่งสอนเขาไปก็มีเจิ้งเจี้ยนกัวฟอของเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง เฉินห้าวให้โอกาสเจิ้งเจี้ยนนอถั่วแล้วก็มีหวังเป็นหัวหน้าของเจิ้งเจี้ยนทั่วโผล่มาอีก เขาสั่งสอนหวังชินอไปที่หนึ่งสุดท้ายตอนนี้ก็มีมูต้าเหวยเพิ่มมาอีกแล้ว พวกเขาเหมือนกับว่าเป็นพวกตุ๊กตาแม่ลูกดกอย่างนั้นแหละมีแต่ลูกๆหลานๆโผล่มาไม่จบไม่สิ้น นายไม่รู้จักมูต้าเหวยใช่ไหมใช่เฉินห้าวพูดไปตามตรงสำหรับเขาแล้วก็แค่พวกคนรวยไร้สัจธรรมไม่งั้นก็คงไม่มาหาเรื่องรังแกเขาหรอกโจซีทงถอนหายใจเฮ้อมูต้าเหวยไม่ใช่บุคคลที่จะไปมีปัญหาด้วยได้นะขนาดพ่อของฉันยังต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์กับเขาไว้เลยเบื้องหลังของเขานั้นแข็งแกร่งมากมีคนของรัฐมากมายสนับสนุนเขาอยู่และเขาก็ยังมีบริษัทอยู่มากมายเป็นบุคคลที่คุมทั้งด้านถูกกฎหมายและด้านมืดเลยละบุคคลในเมืองไม่มีใครกล้ามีปัญหากับเขาสักคน เฉินห้าวพูดทำไมต้องมองในแง่ร้ายขนาดนั้นมู่ต้าเหวยคนนั้นก็มีสองขาหนึ่งหัวเหมือนกับเรานั่นแหละทำไมต้องกลัวเขา นี่มันสังคมประชาธิปไตยแล้วนะเขาจะจัดการกับฉันยังไงได้ พูดแบบนี้ก็ไม่ได้นะมีปัญหากับเขาเขาไม่จำเป็นต้องลงมือเองเพียงแค่คำเดียวก็มีคนมากมายจะช่วยเขาออกแรงครั้งนี้เขาอยากเจอนายเขาก็ให้ฉันเป็นคนมาบอกเพราะว่าฉันก็มีส่วนเกี่ยวกับคดีของเฉิงตงคืนนี้นายไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมไปเหอกับฉันถือโอกาสนี้ปรับความเข้าใจกันก็หวังว่าเขาจะไว้หน้าฉันบ้างโจซีถงพูดอย่างกังวล เธอคิดพิจารณาเพื่อเฉินห้าวทั้งนั้นสาวสวยอันดับหนึ่งแห่งเมืองไปเหอคนนี้มีความรู้สึกพิเศษต่อเฉินห้าวคนที่เพิ่งรู้จักเพียงไม่กี่วันโดยไม่รู้ตัวเข้าซะแล้ว เฉินห้าวไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการปรับความเข้าใจกันเลยสักนิดและเขาก็ไม่ได้สนต้าเหวยอะไรนั่นด้วยแต่การไปร่วมงานเลี้ยงกับโจซีถงเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยและคืนนี้เขาก็ไม่มีอะไรทำพอดีการไปออกเดทกับสาวสวยก็เป็นเรื่องดีในชีวิตนี้นะโอเคคืนนี้ฉันไปแน่นอนจะให้ฉันไปรับเธอไหม เฉินห้าวถามไม่เป็นไรคืนนี้หนึ่งทุ่มมาให้ตรงเวลาก็พอโจซีถงพูดจบแล้วก็วางสายไปเฮอเป็นผู้หญิงที่ดีจริงดีจริงเลยช่วยคิดเผื่อฉันทั้งนั้นหน้าตาทั้งสวยยังมีทักษะการทำธุรกิจเป็นภรรยาที่ดีชัดๆเลย เฉินห้าวถอนหายใจไปที่หนึ่งแล้วก็เอารูปภาพของคนสวยโจที่เขาเก็บไว้ออกมาชื่นชมยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกว่าโจซีถงทั้งหน้าตาดีหุ่นดีและหน้าที่การงานดีเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบจริงๆบทที่หกสิบเจ็ดปูต้าเหวยเวลาหนึ่งทุ่มโรงแรมไปเหอเฉินห้าวมาถึงสถานที่จัดงานเลี้ยงตรงเวลาวันนี้เขาใส่ชุดสูทที่สั่งตัดโดยเฉพาะจากอิตาลีเป็นเพราะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ชุดนี้มีราคาเพิ่มขึ้นถึง สี่จุดห้า แสนหยวนต่อชุดแต่ว่าเฉินห้าวใช้เงินอุดหนุนในแอปเขาจึงซื้อมาได้ในราคาเพียง หกจุดสอง เหมาเท่านั้นคุ้มมากจริงๆทั้งพวกเนคไทรองเท้าหนังก็เป็นแบรนด์ระดับโลกทั้งนั้นทั้งตัวรวมถึงนาฬิกาปาเต็กฟิลิปราคาทั้งตัวรวมๆกันแล้วก็ประมาณห้าล้านหยวนพูดได้เลยว่าดูมีสง่ามาก เมื่อตอนที่เฉินห้าวมาถึงห้องโถงพบว่าที่นี่มีแขกรับเชิญมาถึงแล้วหลายท่านชายหนุ่มในงานใส่สูทใส่รองเท้าหนังและที่น่าหลงใหลก็คือมีสาวสวยอยู่หลากหลายชุดราตรีพวกนั้นไม่โชว์หลังก็โชว์ไหล่ช่างดึงดูดสายตาเหลือเกิน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเฉินห้าวเพียงแค่มองเข้าแล้วก็เจอกับแผ่นหลังสวยงามท่ามกลางผู้คนโจซีถงใส่ชุดราตรีสีแดงปลายกระโปรงแสกขึ้นโชว์เรียวขาสวยงามส่วนเสื้อคอวีก็แหวกลึกลงไปโชว์ให้เห็นถึงร่างกายที่สมบูรณ์ของเธอสาวงามเช่นนี้เฉินห้าวเองยังชื่นชมเลยคงไม่ต้องพูดถึงชายคนอื่นแค่ตอนนี้รอบตัวของโจซีถงมีชายหนุ่มมาทำความรู้จัก ห้าถึงหก คนหลีกไปให้หมดเฉินห้าวเบียดพวกชายหนุ่มพวกนั้นออกแล้วเดินมาตรงหน้าของโจซีถง แน่นอนว่าพวกชายหนุ่มพวกนั้นคงไม่ยอมถอยง่ายๆอย่างนั้นแน่นอน เฉินห้าวก็เลยโชว์ให้พวกนั้นเห็นถึงกล้ามเนื้อของเขา พวกนั้นจึงเลยยอมถอยออกไปการกระทำของเฉินห้าวแบบนี้เขาเรียกว่าการทำให้ผู้คนจำยอมมาเร็วขนาดนี้เลยหรอเฉินห้าวถามโจซีถงด้วยรอยยิ้ม แต่ใบหน้าของโจซีถงไม่ได้ยิ้มแย้มเท่าไหร่ เธอพูดกับเฉินห้าวเสียงเบาเดี๋ยวฉันจะช่วยเข้าหามูต้าเหวยให้ แต่ท่าทางของนายจำเป็นต้องถ่อมตน เขาถึงจะไม่ค่อยมีปัญหากับนายขอแค่เขาให้โอกาสแล้วนายยอมขอโทษเรื่องนี้ก็จะจบกันไปเลย เฉินห้าวแค่เพียงฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเท่านั้น ความสนใจของเขาไปอยู่บนตัวของโจซีถงจนหมด พูดถึงเรื่องขอโทษเรื่องนี้ความผิดอยู่ที่อีกฝ่าย เฉินห้าวเป็นคนที่อยู่บนหลักเหตุผล นายได้ฟังฉันพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย โจซีถงเสียงแข็งใส่ฟังสิเธอบอกต้องให้โอกาสเขานี่เฉินห้าวพูดอย่างไม่เห็นด้วยตัวฉันไม่กลัวหรอกนะแต่ทางที่ดีนายอย่าไปมีปัญหากับคนใหญ่คนโตแบบนี้ มันไม่เป็นผลดีอะไรกับตัวนายหรอก โจซีถงพูดเสร็จก็เริ่มไปเข้าวงสังคม มีบุคคลที่คุ้นหน้าหลายคนไปทักทายเธอสาวงามอันดับหนึ่งของเมืองไปเหอ แถมยังเป็นหนึ่งในนักธุรกิจขอแค่เป็นคนมีหน้ามีตาก็รู้จักเธอทั้งนั้น เป็นที่รู้จักมากกว่าพวกคณะกรรมการของเมืองซะอีก เช่นคงไม่มีคนสามารถพูดชื่อของพวกคณะกรรมการของเมืองได้ออกมาได้หมด แต่แน่นอนว่าพวกเขาต้องรู้จักโจซีถง นี่ก็คือความแตกต่าง ส่วนคนอื่นๆที่เห็นโจซีถงอยู่กับชายรูปหล่อแปลกหน้าคนหนึ่งและดูสนิทสนมกัน ต่างก็พากันอยากรู้อยากเห็นในความทรงจำของพวกเขาโจซีถงเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีข่าวลือกับชายคนไหนเลย หรือว่านี้จะเป็นแฟนใหม่ของเธอประธานโจท่านนี้คือ ในตอนนี้เองมีชายหนุ่มใส่สูทรองเท้าหนังคนหนึ่งเดินเข้ามาถาม ดูก็รู้ว่าพูดถึงเฉินห้าวเขาเป็นหุ้นส่วนกับฉันค่ะใช่ไหม โจซีถงตอบแล้วหันกลับไปถามเฉินห้าว ที่สำคัญคือความสัมพันธ์ของพวกเขามันอธิบายได้ยาก ไม่ถึงขั้นเป็นแฟนกันแน่นอน และทั้งสองก็เคยทำธุรกิจร่วมกันมาบ้างบอกว่าเป็นหุ้นส่วนก็ยังพอได้อยู่ ใช่ครับผมเป็นหุ้นส่วนที่โจซีถงสนิทด้วยมากที่สุด เฉินห้าวยอมรับสถานะนี้แต่ก็เพิ่มเติมประโยคไปนิดหน่อย ยังไงซะความสัมพันธ์ของเขาและโจซีถงก็ไม่ธรรมดา อ้ออย่างนี้นี่เองคนคนนั้นชนแก้วและคุยกับเฉินห้าวและโจซีถงไม่กี่ประโยคก็ขอตัวรอได้สักพักใจกลางห้องโถงห้องสว่างขึ้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบกว่าๆยืนอยู่บนเวทีดูแล้วเหมือนกับรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองสุดๆยินดีต้อนรับแขกทุกท่านที่มาในงานเลี้ยงของผม จุดๆชายวัยกลางคนคนนั้นเพิ่งเริ่มพูดต้อนรับโจซีถงก็บอกกับเฉินห้าวเสียงเบาว่าเขาก็คือมูต้าเหวยเป็นคนพิเศษของทางรัฐบาลเลยและเขามีผู้สนับสนุนใหญ่มาก เฉินห้าวตั้งใจสอดส่องดูมูต้าเหวยคนนี้เขาพอเข้าใจทักษะการวิเคราะห์ใบหน้าคนอยู่บ้างและพบว่าใบหน้าของมูต้าเหวยคนนี้นั้นโหดเหี้ยมน่าจะไม่ใช่คนใจดีอะไร เมื่อมูต้าเหวยพูดจบผู้คนต่างพากันปรบมือโจซีถงเองก็ปรบมือตามมารยาทมีเพียงคนเดียวที่ไม่ปรบมือก็มือเฉินห้าวมูต้าเหวยมีอำนาจมากแล้วยังไงไม่ได้เกี่ยวกับเขาสักหน่อย มูต้าเหวยเดินลงมาที่ห้องโถงมีผู้คนมากมายเข้าไปประจบหวังจะพึ่งพาความสัมพันธ์กับเขาพูดถึงบุคคลคนนี้ที่มีอำนาจล้นมือแค่ได้ใช้เส้นสายของเขาเพียงน้อยนิดไม่ว่าจะทำอะไรก็ราบรื่นแล้วไปพวกเราก็ไปกันเถอะเราจนคนรอบตัวของมูต้าเหวยน้อยลงโจซีถงก็พาเฉินห้าวเดินเข้าไปหาประธานมู่สวัสดีค่ะโจซีถงเดินเข้าไปทักทายห้าที่แท้ก็ประธานโจนี่เองไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นอีกแล้วนะมูต้าเหวยพูดเต็มปากสายตากวาดมองที่ตัวโจซีถงเกิดเป็นผู้ชายเขารู้ดีว่าสายตานี้คืออะไรแค่นี้เฉินห้าวก็รู้แล้วว่ามูต้าเหวยคนนี้เป็นเฒ่าหัวงูสายตาที่มองโจซีถงนั้นแสดงออกถึงความไม่บริสุทธิ์เลยขอบคุณสำหรับคำชมค่ะประธานมู่โจซีถงผงกหัวนิ่งๆคำพูดพวกนี้เธอฟังมาเยอะจนไม่ได้ใส่ใจแล้วคุยเล่นเพียงไม่กี่ประโยคโจซีถงก็เบี่ยงประเด็นมาพูดถึงเฉินห้าว ประธานมู่คนนี้ก็คือเฉินห้าวฉันคิดว่าระหว่างพวกคุณน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันเราต่างก็เป็นคนเมืองไปเหอทั้งนั้นยังไงก็คงได้เจอกันมีอะไรเข้าใจผิดก็มาคุยทำความเข้าใจกันก็พอแล้วนี่คะ โจซีกงพยายามจะเป็นคนกลางที่สานสัมพันธ์ให้อ้อคนนี้ก็คือคุณเฉินนี่เองได้ยินมาว่าไปตีฟอลูกจากตระกูลเจิ้งแล้วยังไปถล่มสถานบันเทิงของหวังชินอและล้มชายแกร่งชาวรัสเซียคนนั้นได้ด้วยใช่ไหมต่อหน้ามูต้าเหวยกำลังพูดถึงความเก่งของเฉินห้าวแต่ความเป็นจริงแล้วนำเสียงของเขากลับมีความโหดแฝงอยู่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ากำลังกล่าวโทษเฉินห้าวอยู่ฝ่ายเดียว บทที่หกสิบแปดเต้นรำด้วยกันเมื่อพูดถึงเรื่องพวกนี้เฉินห้าวเป็นคอนมีเหตุผลเท่าหากไม่ใช่ว่าเขามีพลังมหาศาลเขาคงโดนรังแกจนตายไปแล้วละ เท่าหากมูต้าเหวยมีปัญหากับเขาแล้วก็เฉินห้าวก็คงไม่มีความรู้สึกที่ดีอะไรให้กับคนใหญ่คนโตท่านนี้แล้วพูดตอบกลับไปว่าไม่หรอกครับก็แค่สั่งสอนพวกคนที่ไม่รู้จักเคารพกฎหมายก็เท่านั้นถือจะว่าช่วยเหลือสังคมละกัน พ่อลูกจากตระกูลเจิ้งและหวังชินอเป็นลูกน้องของมูต้าเหวยเมื่อเป็นคนของเขาแล้วเฉินห้าวมาพูดแบบนี้ก็เหมือนกับว่าหลอกด่าเขาขณะนั้นสีหน้าของมูต้าเหวยก็เย็นชาขึ้นทันทีพูดขึ้นไม่เลวนพ่อหนุ่มเป็นคนที่มีความยุติธรรมดีไม่ขนาดนั้นครับขอบคุณสำหรับคำชมเฉินห้าวตอบอย่างไม่ยอมเช่นกันหิ มูต้าเหวยโมโหแล้วในสายตาของเขาฉายแววร้ายกาจออกมาโจซีถงที่อยู่ข้างกายเมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังจะแย่ลงก็กระตุกเสื้อของเฉินห้าวแล้วพูดว่าประธานมู่เฉินห้าวเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเขากำลังพูดเล่นค่ะถือว่าเห็นแก่ฉันเรื่องนี้ก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ พูดได้ว่าโจซีถงกำลังใช้เกียรติของเธอและของบริษัทโจซื้อมาช่วยเหลือเฉินห้าวมูต้าเหวยเงียบไปสักพักแล้วพูดขึ้นว่าในเมื่อประธานโจพูดขนาดนี้แล้วผมก็จะไม่ไปรังแกเด็กก็แล้วกันงั้นเรามาเต้นรำกันสักเพลงแล้วค่อยๆคุยกันเถอะ มูต้าเหวยหันไปพูดกับผู้จัดการข้างหลังเพลงในห้องโถงก็เปลี่ยนเป็นเพลงสบายๆมูต้าเหวยยื่นมือมาเชิญโจซีถงไปเต้นรำโจซีถงลังเลนิดหน่อยเธอเต้นรำกับผู้ชายน้อยมากแต่เพื่อเฉินห้าวเธอตัดสินใจที่จะเสียสละสักหน่อยเก็บความไม่สบายใจไว้แล้วพูดว่าตกลง จุดๆแต่ทันใดนั้นก็มีแขนที่แข็งแรงข้างหนึ่งมาแย่งมือของโจซีลงไปแน่นอนว่าคนที่มาขวางไว้เป็นเฉินห้าวเขาฟังออกว่าเพลงในห้องโถงนั้นเป็นเพลงที่แนบชิดกันการวางมือไว้บนเอวจึงเป็นเรื่องปกติเท่าหากโจซีถงตกไปอยู่ในมือของเฒ่าหัวงูนี้ต้องไม่ใช่ดีแน่เฉินห้าวไม่มีทางยอมให้โจซีถงเสียสละขนาดนั้นเพื่อตัวเองแน่นอนเขาพูดด้วยรอยยิ้มได้สอซีถงเรายังไม่เคยเต้นรำกันเลยวันนี้เป็นโอกาสเหมาะเลย นายโจซีถงชักสีหน้ามีความไม่พอใจเธอสร้างโอกาสที่จะปรับความเข้าใจแก่เฉินห้าวแต่เฉินห้าวกลับทำลายมันทุกคนเขาก็รักศักดิ์ศรีทั้งนั้นและมูต้าเหวยที่กำลังโมโหอยู่ตรงนั้นดูแล้วแม้แต่เกียรติของเธอก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วละ ไม่เป็นไรตาแก่นี่เดี๋ยวฉันจัดการเองหน้าที่ของเธอตอนนี้ก็คือเต้นรำกับฉันเฉินห้าวนั้นได้วางท่าตามรูปแบบเพลงแล้วมือหนึ่งโอบเอวบางๆของโจซีถงไว้อีกมือหนึ่งจับมือที่สวยงามของเธอค่อยๆรับบรรยากาศของเสียงเพลงและความนุ่มนวลของผิวหนังเป็นความรู้สึกที่วิเศษจริงๆการแย่งโจซีถงมาจากเฒ่าหัวงูเฉินห้าวรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่เขาทำถูกต้องที่สุดของคืนนี้แล้วหรือว่าผู้สนับสนุนของเฉินห้าวใหญ่กว่าเลยไม่กลัวที่จะมีปัญหากับมูต้าเหวยงั้นสิยังไงซะเรื่องมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วโจซีถงก็เลิกที่จะพยายามสานสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้วก็เต้นรำกลับไปกับเฉินห้าวเธอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฉินห้าวว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงคนอื่นๆแค่ได้ยินชื่อของมูต้าเหวยก็กลัวจนหัวหดแต่ไม่คิดเลยว่าเฉินห้าวกลับดูเฉยๆต้องมีที่พึ่งพาแน่นอน สาวสวยที่หลุดมือไปทำให้มูต้าเหวยโมโหมาก เขาบอกกับผู้จัดการส่วนตัวว่าเขาต้องการข้อมูลทั้งหมดของเฉินห้าว กล้าต่อกรกับเขาแบบต้องสั่งสอน สักหน่อยเขาคือปูต้าเหวยแห่งเมืองไปเหอ ขึ้นกอเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไม่คอวรมาเจอเจ้าหนุ่มไม่ไว้หน้ากันแบบนี้ สักพักต่อมาผู้จัดการก็เอาเอกสารชุดหนึ่งมาให้มู่ต้าเหวย ก็มีแค่ตึกหนึ่งตึกร้านอาหารตะวันตกอีกหนึ่งรถสองคันยังกล้ามาต่อกรกับฉัน ผู้จัดการพูดเจ้านายครับให้ผมจัดการเองคืนนี้ก็จัดการมันเลยให้มันหายไปจากโลกจัดการมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ตอนนี้ฉันยังทนได้เดี๋ยวนายไปเตรียม จุดจุดมู่ต้าเหวยวางแผนผู้จัดการไปทำตามคำสั่งอีกด้านของฟลอร์เต้นรำเฉินห้าวกาลังเต้นรำกับโจซีถงตรงหน้าเขาก็คือใบหน้าของโจซีถงที่สมบูรณ์แบบช่วงนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่เฉินห้าวถามขณะที่เต้นรำก็เรื่องนั้นของบริษัทรอบก่อนต้องขอบคุณนายมากจริงๆตอนนี้รื้อถอนเสร็จแล้วคงจะทำการสร้างจนเสร็จตามแบบสัญญาได้นี่เป็นผลงานของนายทั้งนั้นโจซีถงพูดไม่ต้องขอบคุณฉันก็แค่ทำการแลกเปลี่ยนตามขั้นตอนเท่านั้นเฉินห้าวยักคิ้วไปหนึ่งที่ จู่ๆโจซีถงก็เม้มปากในใจอยู่ๆก็รู้สึกละอายขึ้นมาเพราะใบรับรองการรื้อถอนนั้นเธอใช้รูปภาพของตัวเธอเองแลกมันมาแต่ไม่เป็นไรเพราะเธอมีคฤหาสน์ในเมืองดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะปิดบังไว้ห้ามส่งต่อโจซีถงพูดเสียงเข้มเธอหมายถึงรูปพวกนั้นแน่นอนสิฉันไม่ได้ส่งต่อรูปสวยรูปสวยแบบนี้ฉันต้องเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวแน่นอนอยู่แล้วเฉินห้าวพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อคิดไปว่ารูปลับของตัวเองต้องถูกเฉินห้าวดูซอมไปซอมมาในใจก็เกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นแล้วเธอก็พูดอีกว่าห้ามใช้รูปของฉันทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีแน่นอนว่าเธอหมายถึงการทำเรื่องอย่างว่าของชายโสดฉันเป็นคนแบบนั้นหรอถ้าอยากได้ก็จะทำแบบเปิดเผยเฉินห้าวหัวเราะทั้งสองก็เล่นรอพูดคุยกันอย่างสนิทสนมอยู่อย่างนั้นไม่กี่นาทีผ่านไปเพลงจบลงเฉินห้าวถึงหยุดเต้นรำกับโจซีถงอย่างไม่ค่อยเต็มใจ บทที่หกสิบเก้าไม่รู้ว่าเหยียบโดนแกตอนแรกกะว่าจะพักสักหน่อยแต่ว่ามีชายหนุ่มใส่สูทสีขาวเนคไทแดงถือแก้วไวน์เดินเข้ามาหาใบหน้ามีแต่สิวและรอยยิ้มจอมปลอมดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอะไรประธานโจเต้นรำได้ดีจริงดีจริงมาดื่มด้วยกันสักแก้วเถอะชายหนุ่มสูทขาวยกแก้วประธานแม่ยกย่องเกินไปแล้วโจซิกงตอบนิ่งๆชนแก้วกับเขาไปหนึ่งที่จิบแชมเปญไปหนึ่งอีกไม่ทราบว่าตอนนี้ชวนประธานโจเต้นรำด้วยกันสักเพลงได้ไหม ชายสูทขาวถามตอนนี้เขาทำเป็นสุภาพบุรุษแต่ดูยังไงก็เสแสร้งอยู่อยู่เฉินห้าวก็พูดแทรกขอโทษด้วยคืนนี้โจซีกงเต้นร่ากับผมเท่านั้นความสุภาพบุรุษที่ชายสูทขาวแสดงออกหายไปในทันทีเขาจ้องเขมองอไปที่เฉินห้าวแล้วพูดว่าแกเป็นใครกล้ามาขัดที่ฉันคุยกับประธานโจนี่หลานชายของมูต้าเหวยชื่อปูโจซานโจซีถงไม่อยากเต้นรากับผู้ชายแย่ๆแบบนี้ดังนั้นจึงรู้สึกขอบคุณเฉินห้าวที่ช่วยออกหน้าแทนเธอในเวลาเดียวกันก็บอกถึงฐานะของชายสูทขาวเฉินห้าวเข้าใจแล้วว่าบ้านตระกูลมู่นั้นก็ไม่ท่าไหร่ก็แค่ซื้อตักไปตึกเดียวเท่านั้นเองก็แค่มีทรัพย์สินอยู่พันล้านกว่าก็คิดว่าตัวเองเก่งมากงั้นหรอฉันแนะนำให้แกหลบไปซะอย่ามาขัดฉันคุยกับประธานโจไม่งั้นผลที่ตามมาแอร์กลับผิดชอบเอง มู่โจซานยิ้มเย็นชาแล้วดื่มไวน์ในแก้วจนหมดเขาไม่วางเฉินห้าวไว้ในสายตาเลยสักนิดเขารู้ว่าทรัพย์สินของเฉินห้าวมีน้อยเพราะงั้นก็หมายความว่าเขาจงใจมาเรื่อง นายต่างหากที่เป็นคนมาขัดพวกเราคุยกันดูตัวเองก่อนดีไหม เฉินห้าวตอบกลับไปอย่างนิ่งๆแม่งเอ้ยมาเสแสร้งใส่ฉันเชื่อไหมว่ากูจะทำให้มีงอออกจากงานเลี้ยงนี้ไม่ได้ มูโจซานอาศัยถิ่นของลุงตัวเองมาอวดเบ่งโยนแก้วไวน์ลงกับพื้นเพื่อแสดงออกถึงความโมโหของเขาเดินออกจากงานเลี้ยงไม่ได้ งั้นฉันวิ่งออกไปได้ไหมเฉินห้าวแซงทำเป็นไม่เข้าใจโจซีถงเกือบถูกเฉินห้าวทำให้หัวเราะออกมาทั้งๆที่เป็นเรื่องที่จริงจังแต่เมื่อถูกเฉินห้าวกวนกลับไปนั้นก็กลายเป็นเรื่องตลกไปเลย สายตาของมูโจซานฉายแววโมโหออกมาเขาส่งสายตาไปที่หนึ่งจากนั้นก็มีบอดี้การ์ดร่างใหญ่สองคนเดินออกมาเข้าใส่ทั้งซ้ายและขวาเพื่อจะจับเฉินห้าวไว้ เฮ้อย่าลงไม้ลงมือสอโจซีถงมาหยุดไว้แต่เฉินห้าวเพียงส่งสายตาสบายใจได้ให้กับเธอมอโจซานนี่มาหาเรื่องดูเหมือนจะทำการบ้านมาแล้วแต่พามาแค่สองคนยังไม่พอให้เขาสนุกเลย บอดี้การ์ดสองคนนั้นจับเฉินห้าวไว้คนละข้างกระชากไปที่หนึ่งแต่เฉินห้าวกลับไม่ขยับเลยสักนิดหอ บอดี้การ์ดอึ้งคิดว่าตัวเองจับท่อนซุงไว้ซะอีกใช้แรงยังไงก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเฉินห้าวยิ้มหันไปยิ้มกับพวกเขาแล้วก็จับมือของทั้งสองคนไว้ออกแรงจับก็ได้ยินเสียงกรอบกระดูกของสองคนนั้นเลื่อนหลังจากนั้นก็มีเสียงเหมือนหมูถูกเชือดดังตามมา มอโจซานเห็นว่าเฉินห้าวเอาคืนแล้วโมโหหนักขึ้นจึงพุ่งเขาสู้ด้วยแต่อยู่ๆเฉินห้าวก็ยกขาขึ้นแล้วเหยียบเท้าเขาไว้เมื่อออกแรงรองเท้าหนังที่มีเหล็กของอมู่โจซานก็แบนลงไปฝ่าเท้าเหมือนกับถูกของหนักทับไว้เจ็บปวดไปถึงกระดูก โอ้ยแกกล้าเหยียบฉันหรอปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้มูโจซานร้องอย่างเจ็บปวดและผลักเฉินห้าวแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่ขยับเจ็บจนเขาถึงกับนั่งลงไปร้องโอดโอยไม่หยุดมีสุภาษิตคำว่าฝ่ามือเชื่อมกับใจแต่จริงๆแล้วเท้าก็เจ็บไม่แพ้กันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ดึงดูดความสนใจแขกคนอื่นๆพวกเขาเดินมาทางฝั่งนี้เพราะคิดว่ากำลังต่อสู้กันมีคนกล้าหาเรื่องคุณชายมู่ไม่อยากมีชีวิตรอดแล้วแน่ๆน่าสงสารจริงๆยังหนุ่มแท้ๆแต่ชีวิตคงจบสิ้นแล้วกล้าไปมีปัญหากับคนที่ไม่สมควรเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้เองเจ้าของงานเลี้ยงก็เดินมามูต้าเหวยเดินมาอย่างอารมณ์เสียด้านหลังมีคนเดินตามมามากมายลุงครับมันกล้าเหยียบผม เจ็บมากเลยผมบอกให้มันปล่อยมันก็ไม่ยอมปล่อยโอยโอยโอยมู่โจซานเจ็บจนร้องโอดโอยงอแงเหมือนเด็กอนุบาลที่ถูกรังแกแล้วไปฟ้องผู้ปกครองปล่อยเถอะอย่าทำให้เรื่องมันใหญ่โตเลยโจซีถงพูดเตือนอยู่ข้างๆโอเคฟังเธอละกันเฉินห้าวยิ้มกับโจซีถงแล้วก็ปล่อยมือตามที่พวกมันต้องการบอดี้การ์ดสองคนนั้นที่ถูกจับมือหักถึงได้หลุดพ้นรอพวกมันสะบัดมือด้วยความเจ็บปวดเสร็จมองดูอีกทีก็เห็นรอยยุบที่เป็นลายนิ้วมือแรงของเฉินห้าวไม่ใช่น้อยๆเลยอาจจะมากกว่าพวกนักสู้ในนิยายด้วยซ้ำ ยังไม่ปล่อยอีกมู่ต้าเหวยเดินมาพูดอย่างโหดเหี้ยมก็พวกแกเป็นคนบอกให้ฉันปล่อยเองนี่ฉันปล่อยแล้วยังไม่พอใจอะไรอีกพวกแกนี่เอาใจยากจริงๆเฉินห้าวยกมือขึ้นแสดงออกถึงความเบื่อหน่ายในตอนนี้มูโจซานที่ถูกเหยียบเท้าไว้ถึงได้รู้สึกตัวแล้วพูดว่าหมายถึงปล่อยเท้ารีบปล่อยเท้าเดี๋ยวนี้โอ้ขอโทษด้วยไม่รู้ว่าเหยียบโดนแกเฉินห้าวแซงทำเป็นว่าเพิ่งรู้ตัวยกขาขึ้นแล้วพูดขอโทษแต่ใครๆก็ดูออกกว่าเขาเสแสร้งใช่แล้วเฉินห้าวจงใจทำมายั่วโมโหเขาก็ต้องเจอแบบนี้ และอย่างนี้โจซานถึงได้หลุดพ้นจากเท้าปีศาจก้มลงมองปลายแหลมที่รองเท้าของเขานั้นแบนไปหมดเหมือนกับถูกล้อรถทับเขาลองเดินดูก้าวหนึ่งแล้วร้องออกมาอย่างเจ็บปวดฝ่าเท้าของเขานั้นได้รับบาดเจ็บแล้วลุงครับลุงต้องช่วยผมนะมู่โจซานพูดด้วยใบหน้าที่ร้องไห้เขาได้รับคำสั่งจากมูต้าเหวยถึงได้มาสั่งสอนเฉินห้าวแต่ปรากฏว่าถูกทำร้ายซะเองพยุงเขาลงไป สายตาของมู่ต้าเหวยฉายแววโมโหเขาให้คนพาหลานชายออกไปแล้วตัดสินใจจะจัดการเฉินห้าวเอง บทที่เจ็ดสิบมีเงินจะท่าอะไรก็ได้เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าทำให้หลานชายคุณบาดเจ็บงั้นผมจะรับผิดชอบค่ารักษาเองเฉินห้าวยิ้มแล้วดึงเอาธนบัตรร้อยหยวนโยนใส่แกมาหาเรื่องฉันใครมันให้ความใจกล้านี้กับแกมามูต้าเหวยถามด้วยความเย็นชาน่าจะฟิตลองให้มาร้องยังไงแล้วนะความรักนั้นต้องใช้ความกล้าจริงๆต้องมาพบเจอกับคำพูดหวานชื่นเฉินห้าวร้องออกมาสองประโยคดูท่าทางที่เขาไม่เกรงกลัวโจซีถงก๊อตไม่ไหวหัวเราะออกมาแต่เธอก็รีบหุบปากแล้วแกล้งทำเป็นไอเพื่อบดบังดูแล้วนายตั้งใจจริงแล้วนี่มู่ต้าเหวยคนนี้ไม่ออกตัวตั้งนานดูเหมือนนะว่าพวกคนหนุ่มสาวว่าจะลืมฉันกันแล้วมู่ต้าเหวยหันไปพูดกับผู้จัดการว่าพรุ่งนี้ให้จัดการปิดกิจการทั้งหมดที่อยู่ใต้ชื่อของมันครับผู้จัดการผงกหัวในเมืองไปเหอคำพูดของมู่ต้าเหวยนั้นส่งผลกระทบมากและรู้จักกับบุคคลในรัฐบาลมากมายจะปิดกิจการร้านอาหารตะวันตกร้านหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากจะเพราะธุรกิจภาษีหรือไฟไม่แค่หาเหตุผลมาสักข้อก็ทำได้แล้ว ได้ยินคำนี้เฉินห้าวกลับไม่ได้รู้สึกอะไรเขาพูดยิ้มยิ้มว่าแกสุดยอดมากนี่มีเงินนี่มันสุดยอดขนาดนี้เลยหรอ ขอโทษด้วยมีเงินจะทำอะไรก็ได้จริงๆมู่ต้าเหวยเองก็ควรกลับไปบ้างมีเงินงั้นหรอ อย่างนั้นก็มาแข่งกันดูเฉินห้าวเสนอความคิดเห็นแกจะแข่งความรวยกับฉัน มู่ต้าเหวยรู้สึกเหมือนกับได้ยินเรื่องตลกที่สุดในโลกพวกลูกน้องรอบตัวของเขาได้ยินก็หัวเราะออกมาตลกจริงๆเดี๋ยวนี้คนแบบไหนก็มียังมีคนที่จะมาแข่งความรวยกับประธานมู่ เจ้าหนุ่มคนนี้คงไม่ได้เป็นบ้าใช่ไหมทรัพย์สินของประธานมู่เอาออกมามันคงตกใจคนรอบข้างก็หัวเราะเหมือนกับกำลังดูคนโง่ถามคำเดียวว่าจะแข่งไหมเฉินห้าวถามมูต้าเหวยหัวเราะเสียงดังตกลงแข่งก็แข่งฉันอายุเยอะแล้วงั้นก็อ่อนให้แกเป็นคนพูดวิธีแข่งละกันจะเผาเงินฟังรถหรือโยนเหล้าราคาแพงฉันก็จะเล่นกับแกจนถึงที่สุดเองแต่ว่าถ้าเป็นการแข่งรวยงั้นก็ต้องมีของพอนั้นคนที่แพ้จะทำยังไง เฉินห้าวคิดถ้าเป็นของเดิมพันทางที่ดีต้องเป็นสิ่งที่พกติดตัวไว้ส่วนของที่แพงที่สุดในตัวเขาตอนนี้ก็คือนาฬิกาปาเต็กฟิลิปเรือนนั้นเพราะงั้นเขาก็เลยถอดนาฬิกาออกวางไว้บนโต๊ะนาฬิกาเรือนนี้ราคาสี่ล้านกว่าหยวนถือเป็นของเดิมพันแค่สี่ล้านกว่าหยวนมู่ต้าเหวยเหมือนไม่ได้สนใจเงินแค่นี้เขาหันหลังกลับไปถามผู้จัดการว่ามีของอะไรสามารถมาเป็นของเดิมพันได้บ้าง ผู้จัดการเอากุญแจออกมาหนึ่งพวงแล้วพูดเจ้านายลานจอดรถข้างล่างมีรถเฟอร์รารี่ จี ที ซี สี่ ลุโซอยู่หนึ่งคันที่คุณหลี่มอบให้ครั้งก่อนราคาก็สี่ล้านกว่าหยวนเหมือนกันไม่เคยขับราคาพอๆกันครับที่แท้โรงแรมนี้มูต้าเหวยก็เป็นหุ้นส่วน เจ้าของโรงแรมส่งเฟอร์รารี่ให้มูต้าเหวยหนึ่งคันยังไม่ได้ขับไปตอนนี้เอาออกมาเป็นของเดิมพันมูต้าเหวยพูดของฉันเป็นเฟอร์รารี่หนึ่งคันราคาสูงกว่านาฬิกาเรือนนี้แน่นอนมูต้าเหวยพูดอย่างได้ใจเพราะเขาตรวจสอบข้อมูลของเฉินห้าวมาแล้วรู้ว่าเฉินห้าวมีตึกอยู่ตึกเดียวกับร้านอาหารตะวันตกอีกหนึ่งร้านและรถยนต์สองคันและเงินก็มีไม่ท่าไหร่ถึงแม้เฉินห้าวว่าจะใช้ทั้งหมดมารวมกันก็ไม่พอเพราะงั้นฟูต้าเหวยคิดว่าตัวเองชนะแน่นอนเลยไม่ได้สนใจของเดิมพันเขาพูดจบผู้จัดการก็เอากุญแจรถมาวางบนโต๊ะทั้งสองวางของเดิมพันเสร็จแล้วอีกอย่างคนที่แพ้ต้องก้มหัวขอโทษพูดว่าผมผิดไปแล้วครับเจ้านาย เฉินห้าวเพิ่มเติมเข้าไปอีกอย่างไม่มีปัญหามู่ต้าเหวยตกลงแล้วยังไงซะเขาก็คิดว่าตัวเองชนะแน่นอนได้หน้ามากกว่าเดิมก็ดีขึ้นไปอีก แค่ฟังทั้งสองวางของเดิมพันที่ราคาสี่ล้านกว่าหยวนอย่างนั้นจำนวนที่ใช้แข่งความรวยก็ต้องสูงกว่านี้อีกพวกแขกทั้งหลายเริ่มวุ่นวายคนที่ดื่มก็ไม่ดื่มแล้วส่วนคนที่เต้นก็ไม่เต้นแล้วต่างก็เดินมาล้อมวงไว้ โจซีถงไม่เข้าใจเฉินห้าวแล้วถามเขาเสียงเบาว่านายมีเงินเยอะหรอ นายกับมูต้าเหวยแข่งกันอย่างน้อยๆเขาก็มีเงินสดอยู่พันกว่าล้านฉันยังมีไม่เยอะขนาดนั้นนายคงไม่ได้จะให้นาฬิกาเขาฟรีฟรีหรอกใช่ไหม ยังไม่ได้แข่งจะรู้ได้ไงว่าแพ้ชนะเธออย่าตื่นเต้นนั่งดูเรื่องสนุกอยู่ข้างๆก็พอแล้วเฉินห้าวกระพริบตาที่หนึ่งให้ความมั่นใจกับเธอโจชิงอึ้งไปหรือว่าเฉินห้าวว่าจะรวยกว่ามูต้าเหวย เธอคิดภาพไม่ออกผู้ชายคนนี้ลึกลับเกินไปความเป็นจริงบอกกับเธอว่าเฉินห้าวแพ้แน่ๆแต่ว่าสัมผัสที่หกของผู้หญิงรู้สึกว่าเฉินห้าวชนะแน่ในใจสับสนมากเฉินห้าวไม่มีทางพอนั้นเรื่องที่ไม่มั่นใจสิ่งสำคัญสู่ชัยชนะของเขาอยู่ในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเปิดไปหน้าสำหรับบัตรใช้งานก็มีบัตรชนิดหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้เขาได้รับชัยชนะนั่นก็คือบัตรความรวยบัตรความรวยราคาหนึ่งหยวนต้องใช้คะแนนสิบคะแนน บัตรความรวยตัวนี้ไม่ได้เขียนวิธีใช้ไว้และมีโอกาสที่จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินแต่ในชีวิตคนเราก็ต้องมีบางเวลาที่จำเป็นต้องเสี่ยงบัตรนี้ราคาเล็กน้อยแต่คะแนนนั้นก็ถือว่าเยอะแต่ว่าการพนันครั้งนี้ห้ามแพ้ เฉินห้าวก็เลยทำใจซื้อไว้เลยบัตรเสมือนจริงพวกนี้ก็ไปโผล่อยู่ในกระเป๋าของเฉินห้าวหลังจากที่ซื้อก็มีวิธีการใช้มาให้ทำให้เฉินห้าวตกใจมากบัตรความรวยการซื้อรายบุคคลหนึ่งมีผลใช้กับรายบุคคลสามารถทำให้ผู้ใช้มีเงินมากมายเท่ากับอีกฝ่ายรวยเท่ากันมีผลทันทีผลลัพธ์ของบัตรความรวยนี้เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆด้วยหลังจากที่เขาซื้อพื้นที่สำหรับบัตรใช้งานก็ไม่มีบัตรความรวยขายอีกแล้วมีแค่ใบเดียวน่าเสียดายจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรแค่สามารถชนะการพนันครั้งนี้ได้ก็โอเคแล้วใช้งานบัตรความรวยเป้าหมายคือมูต้าเหวยเฉินห้าวเปิดใช้งานบัตรมหัศจรรย์ผ่านแอปบัตรความรวยเปิดใช้งานเป้าหมายคือเฉินห้าวและปูต้าเหวยสมบัติของทั้งสองรวมกันคือ เก้าจุดสองสี่ พันล้านหยวนหลังจากแบ่งจะได้คนละ สี่จุดหกสอง พันล้านหยวนหลังจากที่การแจ้งเตือนของแอปเสร็จเฉินห้าวก็ได้รับข้อความเข้าแสดงให้เห็นได้ชัดว่ามีเงินเข้า สี่จุดหกสอง พันล้านหยวนเฉินห้าวยิ้มเบิกบานไม่คิดว่าการเป็นคนรวยมันจะง่ายดายขนาดนี้เพียงแค่บัตรใบเดียวเท่านั้นนายยิ้มอะไรโจซีถงถามอย่างอยากรู้อยากเห็นจะชนะได้รถมาคันหนึ่งจะไม่มีความสุขได้ไงเฉินห้าวยิ้มอย่างลึกลับ